ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้แต้มคิ้วบ่ได้แต่งหน้าเด้อ ทาแป้งล้วนๆแล้วก็มาเลย
มันเอาของเรา
ทาสติก
เอามาแม่
คอยขำย่ำแรงแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปเอาขี้แกบพี่น้อง
เอามาหน่อยหนึ่ง
อยู่ไทยก็เอิ้นขี้แกบหรือเอิ้นข้าวแกบ
แกรบซื่อๆติ
แกบซื่อๆบ่จะเอามาเฮ็ดไว้มักเฮ็ดปลูกผักพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มื้อก็บ่ได้ไปไสเข้าสวนเฮ็ดสวน ตีไม้เฮ็ดบ่อนปลูกผักแล้วก็ตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ดรั้วขังไก่ยังบ่ทันได้แล้วเทื่อ
เอามาดู เอามาก่อนไอ้เสีย บัตรไหนวะ
ตอนนี้สิไปหาเอาขี้แกบมาไว้มัก
ไปได้ มา เอามาเอาสิให้
เพราะว่า
เอาไปดู
เวลาปลูกผักหั้นนะมันจึง
เอาสิเอาให้อีก
ร่วนซุยเนาะเทื่อแล้วนี่ที่ซื้ออันดินปลูกมาปลูกมันก็คักอยู่นะ แต่ว่าตัวที่เราเอาเฟืองมาใส่น่ะก็คักอยู่คือกัน แต่ว่ามันต้องใส่ขี้แกบนำเพื่อบ่ให้ดินมันแน่น ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้อง5 โมงแล้ว ไปเอาอยู่บ้านได้ก่อนตั้นโกนเนาะพระเจ้าคายได้พี่น้องขี้แกบเดี๋ยวนี้แต่ก่อนหันคนใส่หน้านี่ฟรีสมัยยังเนาะเดี๋ยวนี้ขายกันหมดละสอบละพันเนาะสอบละบาทบาท50 1 บาท 50 สตางค์กระสอบหนึ่งเขาไล่เป็นสอบเขาบ่จำกัดขนาดแม่นบ่
แม่นว่าแล้วก็ซอฟต์อยู่ซะเนาะแนม
น่าจะเอากับสอบปานเนาะมันจังไงเบิ่งดูเด็กๆมาเต็มเลยพี่น้องดูจักคนมา
นาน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 ใช่โดยได้จ้ะ
เลยเลย
ใช่โดยเจ้เมารถอีกบ่จักมันจังบ่ปาก
เออยังเล่าไป
บ่ได้เอาแวนขึ้นน้องเคยเจ็บหูพี่น้องเพิ่นสิไปเป่าอยู่ตั้งโกนพอดีเขาก็มาหาขี้แกบทาอยู่นี่ก็เลยมาหาขี้แกบทาอยู่บ่อนนี้พี่น้องทางไปตั้งโกนอยู่เขตนี้ไปก็จะเป็นนาน้องเคยเด้พี่น้องใกล้ๆนี่ดูขี้แกบเพิ่นเด็กๆมาสอยเด้อันนี้ดึงอันนี้พี่เห็นว่าทางนี่มันกลนลุเอาตักมาใส่พี่ตักบอลนี่นี่นี่เห็นปะ
ซอง ไปมันกินมดป่ะ
ฮะ
กินเลย
จังหน่อยจังหน่อยเขาก็มาเออตักใส่
ลองหุบตรงนี้มันหุบแต่ว่าก็หุบได้
ตักตัก
เราก็เอาตัวมันหนาวป่ะ
มันจึงเป็นไว้ดิเอาตัวมันเน่านี่ไปปลูกผักมันจะงามบ่เอาตัวนี้มันยังบ่ทันเน่า
ไปอะไรอยากเป็นสิตาจะเอายังตักบ่ปะ
เอามือฮุบคือป่านจะเป็นหยัง
แล้วก็ตักเลยเอา เอาก็ตักเลย
เป็นชาวนามันก็เปื้อนนั่นนี่แหละจ้า
คืออยู่ไทยค่ะ เขาไปเอาขี้แกบบ่ปะ ไทยมาก็มาไปใช้ขี้แกบบ่ปะ
เอาเขามาซี่อยู่นี่เด้
แล้วก็เขาก็ นั่นก็
สมัยตะกี้อยู่ใส่หน้าเจ้าสิตาย
นี่ได้แต่หนาวเที่ยว นี่ได้แต่
เออ เอามาใส่เลย
ยังบ่เป็น ปลาต้นนั้นยังน้อย สักเกินหน่อย แล้วไง ฮุบอันนี้แหละ แล้วก็ฮุบ
จักสิว่ามาขนขี้แกบในฮอบจักปี เห็นแบบนี้แล้วก็คิดฮอดสมัยยังน้อย สมัยยังน้อยจะมีโฮงสีอยู่บ่อนหนึ่งใกล้บ้านนี่แหละ ก็ห่างจากนาเฮาประมาณ 2 หรือ 3 กิโล มาฮอดปัจจุบันนี้โฮงสีนั้นบ่มีอีกแล้ว ยุบแต่หลายปีก่อน ส่วนที่ดินก็กลายเป็นเจ้าของใหม่ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นศูนย์ยูนิเทล สมัยยังน้อยตั้งแต่โฮงสีนั้นยังอยู่ พ่อจะพาขนขี้แกบใส่นา ส่วนหลายก็สิแม่นขนช่วงเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าพักโฮงเฮียน แต่ว่าช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์พัดมีหนังไทยโบราณแสดง แล้วก็ติดกันงอมแงม ทิพย์ก็เชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนก็คือสิติดคือกันสมัยนั้น ก็ต้องพากันตื่นแต่เช้าแล้วก็ฟ้าวมาขนขี้แกบ สมัยก่อนนี่ใส่ล้อได้ บ่ได้มีรถไถ ทางสมัยนี้บ้านทิพย์หาเป็นทางปูยาง แต่ว่าทางสมัยก่อนหาเป็นทางดินเดิน แล้วก็เป็นขุมเป็นบ่อ แล้วก็ต้องยู้ล้อ เบิ่งดูพี่น้องว่าสิลำบากส่ำใดแต่ก่อนหั้นนะ หลังจากที่ว่าขนขี้แกบใส่ปีทำอิดมันก็เริ่มงามอยู่ได้พี่น้อง เวลาที่ว่าเฮาไถนามันก็จะมีขี้กระเดือน ขี้กระเดือนหั้นหลายๆ ใส่ปีทำอิดดินก็เริ่มอ่อน แล้วก็ปีต่อมาก็ใส่มาตลอด ดินก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ข้าวก็งามๆ จื่อได้ว่าสมัยก่อนมีปีหนึ่งที่ว่าข้าวงามจนมีแต่คนท้วง แล้วก็เวลาเฮาลงนานี่นะพี่น้อง ต้นข้าวน่ะกายหัว แต่ว่าบ่ฮู้ตอนนั้นหาเป็นย้อนยังน้อย หรือว่าเป็นย้อนต้นข้าวมันสูงแฮง แต่ว่ามีคนท้วงหลายๆ ทั้งข้าวหางามแล้วก็หอมพร้อม แต่ก่อนนาที่เฮ็ดกินข้าวนี่ก็บ่ได้หลาย ส่วนหลายหาเป็นดินป่า ตั้งแต่จำความได้ทิพย์ก็ยังจื่อว่าพ่อแม่พาถางป่าซาวนาใหม่ทุกปีเลย หลังจากที่ถางป่าก้นไฮ่ก้นตอออกป่าตากแดด หลังจากนั้นพ่อก็จะจูด แล้วก็ใส่หมากจกในการขุด ขุดจนไปไฮ่นาพุ้นแหละ บ่ได้เอาควายไถได้ ควายนี่เอาใส่เฉพาะเวลาที่จะเฮ็ดนา ส่วนซาวนาใหม่นี่แม่นขุดอย่างเดียว ในเฮือนที่เฮาอยู่ปัจจุบันนี้ แต่ก่อนหั้นก็จะเป็นป่าได้พี่น้อง ทิพย์ยังจื่อได้ว่าป่าแมงแคงหลายๆ แมงแคงจิกหั้นนะ ทิพย์กับแม่นางนิวเคยย่างมาหาแมงแคงได้พี่น้อง ทิพย์หัดขึ้นเบิ่งในกกจิกว่ามันสิมีแมงแคงบ่ ตาส่องไปเบิ่งไกลๆ แล้วก็มันเหี่ยวใส่ตา แล้วก็บ่เห็นหุ่ง แม่น้องนิวจูงมา แล้วก็มาขอใส่น้ำนมอยู่กับเฮือน ทิพย์หั้นมีความทรงจำสมัยเด็กน้อยหลายๆ ได้หลายเรื่องราว แล้วก็ส่วนหลายก็สิเป็นการเฮ็ดเวียกนั่นแหละ พ่อแม่หาบ่เคยเลี้ยงให้สบายมาแต่น้อย ส่วนหลายก็สิเป็นเวียกทุกๆทั้งนั้น เบิ่งแต่ว่านาเฮานะเป็นนาโนนได้พี่น้อง แต่ก่อนก็สิบ่มีน้ำ ถ้าแม่นฝนแห้งแล้งนี่ก็ โอ้ บ่ได้กินข้าวเลย ต่อมาพ่อก็พาขุดหนองจนได้เป็นหนองบักใหญ่ แต่ว่าปัจจุบันนี้หนองนี้กลายเป็นหนองพ่อสไตล์ เพราะว่าตอนแบ่งดินนาโมนหั้นนะ พ่อสไตล์เพิ่นเลือกบ่อนนั้น เพิ่นก็เลยได้หนองนั้นไป ทิพย์ก็รู้สึกเสียดายอยู่ได้ เพราะว่ามันเป็นหนองที่ว่าขุดด้วยกันกับพ่อ เพราะว่าดินนี่เป็นดินพ่อเฒ่าแม่เฒ่า หรือว่าเป็นดินคุณตาคุณยาย แม่หาเป็นลูกกก แต่ว่าแม่ให้น้องๆเป็นคนเลือกก่อน
ໄວໄວ ສອບເລີຍ.
ໜຶ່ງ ສອງ
ອັນນີ້ກໍສອບຫະ
ສາມ ສີ່ ຫ້າ ເຈັດ ຈັບ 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 ເຈັດສອບແລ້ວ ເຈັດສອບແລ້ວ. ບໍ່ ແມ່ກໍເອົາຕົວນັ້ນ.
ເອົາມານະແມ່ ເອົາສອບມາໃສ່.
ເອົາຕົວເນົ່າ ຕົວເນົ່າ.
ຈັບກະສອບມາໃຫ້ນ້າບ່າວໄວ້ ໂອ້ຍ ລຸງ.
ເອີ ມາໜ້ອຍກະສອບນະ ເອົາຕົວໃໝ່ຕົວເກົ່ານີ້.
ເອົາຕົວເກົ່າແຫຼະ ນີ້ນະ ເອົາແຖວນັ້ນກໍໄດ້ ຫັ້ນບ່ອນມັນເນົ່າ.
ກະທັງ
ນີ້ກະທັງ.
ໃສ່ກະທັງໂລດແຫຼະ.
ເອົາທັງຫົວນະ ມັນ
ນີ້ເອົາປາກມັນນີ້ລົງ.
ເອົາກົ້ນມັນລົງ ເສຍປາກມັນລົງ.
ເອົາປາກມັນລົງ ປາກມັນໃຫຍ່ ກົ້ນມັນຄາ ເວລາຮ້ອນຫັ້ນ ຍັງບໍ່ເຊື່ອ ເຮັດແລ້ວນະ.
ຍໍຂຶ້ນໄປເລີຍ.
ອັນນີ້ຫາມັນຢາກຄາເວລາທີ່ນະ ເອີ ຄັນບໍ່ນັ້ນມັນກໍບໍ່ຄາດອກ.
ກໍພັບປາກ
ເອົາຄັນນັ້ນນະ ໃສ່ເຕັມ.
ຕັ້ງລົງ ຕັ້ງລົງ.
ເອົາຕົວນັ້ນກໍໄປໃສ່ພຸ້ນ.
ນີ້ແຖວນີ້ມັນອັນນັ້ນດີ ໜາວດີ ນີ້ມັນເຢັນແລ້ວນີ້.
ມັນດູຮ້າຍກໍມາເອົາໂລດນະ ມັນໄຫຼອອກຂອງນາ.
ເອົາໄປໃສ່ໜ້ານັ້ນແຫຼະ ປີນີ້ກໍໜ້າ. ອີສາແຮ່ງບໍ່ໄດ້ວຽກກວ່າໝູ ອີສາ. ໄກ່ເພິ່ນຕື່ນພີ່ນ້ອງ ມັນໄກ່ເລົ້າ ມື້ນີ້ກໍເລີຍພໍກ່ອນ ແຕ່ວ່າກະເປົາຫາງຍັງຢູ່ ກະສອບຫາງຍັງຢູ່ ແຕ່ວ່າພໍກ່ອນ ມື້ໜ້າຈຶ່ງເອົາໃໝ່. ເຫື່ອເຕັມເລີຍ. ເຕັມລົດແລ້ວຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຫື່ອແຕກແລ້ວ
ເຫື່ອແຕກແລ້ວບໍ່ເດີ. ຮ້ານວ່າຊື້ນ້ຳເປັບຊີເດີ ເຫື່ອແຕກແລ້ວ. ສອບດຽວ. ພໍກ່ອນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາລົງທາງພື້ນແລ້ວນະເຕັງ. ພໍກ່ອນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ຮ້ານວ່າບໍ່ເຮັດດອກປະນາງ ມັນອັນອີສັງ ມັນຄັນຄາຍ ແລ້ວກໍໄປແລ່ຫຼິ້ນ.
ແຄ່ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຄັນຄາຍ.
ບັກນິວແຮງໂຕກະ
ຈົນບາດອີຫຼາປາ
ກັບໄປທີ່ຕັດໂກນອີກ ຍັງບໍ່ໄດ້ເປົ່າ.
ລຸງລາວໄປໃສ?
ເປັນຫຍັງກໍຈັ່ງເປົ່ານີ້?
ເຈັບ ເປັນຂອດ ເປັນຂອດຢູ່ແຖວອັນກະແຕຫູ ແຖວອັນຫຼັງຫູ ທາງມັນຂຶ້ນມາໜ້າດຽວນີ້.
ໄຂ້ລູກໜູບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ໄຂ້ລູກໜູຍັງຊິຂຶ້ນຢູ່ກັບໜ້າພີ້ ຢູ່ກັບຂ້າງຫູທາງໜ້າພີ້ ທາງຫຼັງກໍມີ ທາງໜ້າກໍມີ. ຢ້ານມັນເປັນເສັ້ນເປັນເອັນ ມັນຂອດເນາະ ມັນເຮັດວຽກໜັກເດ້.
ปั่นข้าวลายบ่
มึงหันก็มาเป่ายังมั้ย มาเป่ายังมาก่อนเป่าแค้นไข่ได้มื้อนาเลย ก็มาเป่าคออีกเป่าหูอีก
พอน้องนิวลงไปแล้วเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าลุงเพิ่นมาแล้วหรือยังเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นไปค่ำเนาะปกติเพิ่นสิไปแต่ประมาณ
มาเป่าน้ำลุง
3 โมง 3โมงแล้วก็5โมงเพิ่นก็มาแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นไปประมาณ4โมง โอ้เพิ่นมาแล้วยังไปใส่ตุ่มกบ
ไปซะก่อน
มาเป่าน้ำลุงเองเนาะลุงเรียบ สงสัยยังบ่ทันมา บ่ได้เป่าอีกแล้วมื้อหน้ามื้ออื่นแต่เช้าอีกแล้ว
หอดเทือนแล้วพี่น้อง มาซิม หมากมังกรอันนี้ของพี่มูเด้อ พามโศกไสยกรตอนนั้นเพิ่นให้เป็นนั่นเบี้ยมาเนาะแม่น้องนิวเอามาปูสวน นี่สีนั่นนี่
ปลาปลา
จะได้แล้วว่าเอ้าบ่แม่นได้ของอายให้เป็นสีขาว
มีแต่เอามาคือเดียวอันละวะพวกหมามังกรเนาะ
หวานอี หวานแซ่บเลย
มาที่ซ้ำ
ปากปาก
บ้าหวานเลยแม่สิห
ลองดูปากอีน้อยฮะ
หวานนะนี่
ให้กอตี้ค่ะให้กอตี้ค่ะเว็บนี้ค่ะแลนไปหาสาวไป
หวานแซ่บเลยรอ เนาะ บ่ได้เคยกินหวานปานนี้เนาะ
ในโคกเข้าบ้าน
พวกข้าว
ในข้าวอีแดงปลูก
เออ
เอามา
ปะนางเอาหายอยู่ดอก
แนวพันธุ์มาแต่ขอนแก่น
บ้าน
หวานเลยเนาะบ่เคยกินหวานปานนี้เลย
หายเสียกูละหายเสียยังไม่เดียวค่ะ
<laughs> หวานก็เอา
น้ำเงา
ซ้ำเงา
อย่ามาดิ
ขยายพันธุ์ต่อ
แม่ละซะเขาปลูกซ้ำเงาแต่ว่ามันอันนั้นมันไล่เบี้ยอยู่เขาปลูกซ้ำเงา
แซ่บเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดนี้ เอ้ยยังอันนี้เฮ็ดดังงัวยามนี้เลยเฮ็ดดังงัวมีแต่เก่าหัน
ดังหัว ตั้งนั่งแหลตรงพอ
ในปั๊มน้ำมันนี่นะหลายๆได้แต่ก่อนหันนะ
มาหาย
ไผมาให้พี่น้องมาให้
ดอน มันว่าออก
เรามาก็จะพา
แต่ก่อนแถวนี้เป็นป่าอยู่
แถวเฮือนแถวหน้านั่นนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วพี่น้องแต่เก่ายาม เกี่ยวข้าวและดินแห้งๆไปหา
นี่ป่าย่างพอเขาเบาเขาต้อง
เอิ้น
นะคักเด้
ออกจาก
บ่าวดูเอิ้นบ่าวดูเอิ้นบ่าวกินข้าว
มา
เฮ้ย
ดูอ่ะโอ้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ยมึงจะบ่ได้อาบน้ำมา
ไปย่างมาพอเท้าไปเยี่ยมใกล้ๆหนังออกมาจาก หน้าพอเท้าจิว
ตอนนี้ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ภารกิจมื้อนี้ก็มื้อเช้านี้ เฮ็ดคอกอาณาบอนปลูกผักแล้วก็ขนฟางไว้ใส่ ก็ยาวเติบได้พี่น้องสิไว้ปลูกผักอันเสริมผักสะระแหน่นะแล้วก็อัน ไปตัดไม้ไผ่แล้วก็ไปเฮ็ดหัวแล้วก็ตอนแรกก็ไปตัดไม้ไผ่เฮ็ดหัวอีก แล้วก็ไปเอาขี้แกมนี่แหละแต่ว่ามื้อเช้านี้บ่ได้ถ่ายคลิปหรอก สำหรับภารกิจก็ประมาณนี้พี่น้องแต่ละมื้อเข้าสวนเนาะเพราะว่าตอนนี้ผักกำลังงามเด้ บางทีบ่ได้เห็นลงคลิปบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องเข้าสวนนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องสิ กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนคันสิไปอาบน้ำก็ เขาสิถ่ากินข้าวพี่น้องก็เลยต้องกินข้าวก่อนแล้วก็ ไปอาบน้ำแล้วก็นอน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี